สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะแฟนๆหวยนะครับ ช่องคนดวงเฮงนะครับ286 ทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในวันที่ 21 นะครับเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ได้คีก็ถูกกันไปนะครับหลายๆหวยนะครับ แต่ก็ไปพลาดในหวยลาวพัฒนานะครับเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยในที่ในนอยรวมนะครับนอยรวมนี่ก็แตกไป2นอยนะครับในที่ใน 80 เนาะให้ไป 80 ก็ไปออกในที่ใน VIP นะฮะแล้วก็ให้ไปในที่ในนะครับ75 นี่ก็ไปออกในฮานอยปกตินะครับเนาะนอยรวมก็จะดูได้ในที่คลิปนี้เลยนะครับเนาะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยมาดูแนวทางของในวันนี้กันเลยนะครับแนวทางแรกก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็กาชาดเนาะเมื่อวานนี้ให้ไป7เนาะ7ลาวสตาร์นะครับจะออกสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะนะฮะแต่ให้7ไปเดี๋ยวไปออกพิเศษกับปกตินะครับแล้วเมื่อวานนี้ไปออกหลักร้อยนะฮานอยนะครับสลับในที่ในลาวสตาร์นะครับก็วันนี้ก็ขอให้มีในที่ใน4 4 กับ 5 แล้วกันนะครับในที่ในตัวเด่นนะครับให้เด่น2ตัวเนาะวันนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน40 41 44 45นะครับสำหรับในเด่น4 4ชุดนี้แหละนะครับหรือใครอาจจะลองนำไปรูดก็ได้นะครับเนาะต่อไปนะครับในที่ในเด่น5นี้ก็จะเป็นในที่52 53 56แล้วก็จะเป็นในที่ใน57นะครับ ก็ขอให้4มานะครับ5มีแล้วกันเนาะขอให้โชคดีนะฮะถูกเข้าทั้งข้างบนข้างล่างเลยแล้วกันนะครับส่วนใน3ตัวนี้ก็จะเป็นในที่4 4 4 5นะครับ5 5 7 3 5 3นะครับ3ตัว3ชุดหรือว่ายังไงก็ลองติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วกันเนาะไม่แน่นะครับวันนี้ก็อาจจะโชคดีนะครับ3ตัวแตกก็เป็นได้นะครับสำหรับในลาวสตาร์ฮานอยเฉพาะกิจหรือกาชาดเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ออกไปที่ใน2 7 3นะครับล่าง7 0 7บน7ล่างเลยนะครับแต่ผมให้ไปเนาะ ก็ให้ไป37เนาะออกมา73ก็มาในตัวกลับนะครับยังดีกว่าไม่มานะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับในตรงๆไปเลยเนาะวันนี้นะครับให้ไปในที่ในเด่น5นะครับ เด่น5เด่น6นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน5 1 5 2 5 6 5 7 5 0แล้วก็จะเป็นในที่ใน58นะครับสำหรับในชุดในเด่น5เนาะก็ขอให้นะครับ5มีแล้วกันเนาะขอให้มีนะครับขอให้ออกเนาะในที่ในเด่น5นะครับหรืออาจจะ5ไม่มานี่ก็ขอให้เป็นในที่ใน6นะครับก็จะเป็นในที่ใน6 3 6 4 6 8 6 9 6 0นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน61นะครับเนาะในเด่น5เด่น6หรือไม่ชอบในชุดนี้ก็ไปเอาในนอยรวมก็ได้นะครับนอยรวมลงที่นี่เลยนะครับเนาะอยู่ในคลิปนี่แหละนอยรวมนะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน4 6 4นะครับ6 6 9เนาะแล้วก็5 5 7นะครับ3ตัวเนาะ3ตัว3ชุดนะครับ ต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับ ก็ปกติเมื่อวานนี้ออกไปในที่ใน9 6 6นะครับล่าง7 5เนาะก็เมื่อวานนี้เน้นให้เลยนะครับในที่ใน57เนาะออกมาตัวกลับเนาะตัวกลับก็ดีกว่าไม่มานะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีถูกเข้าตัวเน้นๆแล้วกันนะขอให้มาตรงๆเนาะวันนี้ให้ไปที่ใน8แล้วก็7นะครับ จับคู่เป็น 8 0 8 9 8 8 8 2นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน81สุดท้ายก็83นะครับ7กับ8เนาะวันนี้สำหรับในนะครับฮานอยปกติเนาะ หรืออาจจะ7อาจจะมาอีกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ออกไป75นะจะ7มาวันนี้ก็ขอให้มี70 79 7 8 7 7 7 2เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน71นะครับ ก็ขอให้8มานะครับขอให้9มีแล้วกันเนาะขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆแล้วกันเนาะสำหรับในที่ในฮานอยปกตินะครับต่อไปเป็น3ตัวเนาะ3ตัวนี้จะเป็นที่ได้3 8 0 3 7 0เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน3 7 9นะครับ3ตัว3ชุด3ตัว3ชุดก็ลองติดไว้นะครับพอได้ลุ้นแล้วกันเนาะเผื่อฟุกเข้านะเหมือนรอบก่อนนะหรืออาจจะไม่ชอบในชุดนี้ก็ไปเอาในนอยรวมก็ได้นะครับนอยรวมนอยรวมนะครับวันนี้นะครับก็จะนะครับรวมนอยจับได้3นอยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น8แล้วก็6เนาะวันนี้นะครับในนอยรวม จับคู่นี่ก็จะเป็นในที่ใน8 8 2 8 3 8 6แล้วก็8 9นะครับในชุดนอยรวมจับได้3นอยเมื่อวานนี้แตกไป2นอยนะครับไปเข้า VIP แล้วก็เข้าฮานอยปกตินะครับต่อไปอีกชุดเด่น6นะครับ6 4 6 5 6 7แล้วก็จะเป็นในที่68นะครับสลับในเด่น6แล้วก็ในเด่น8ในชุดนอยรวมนะครับต่อไปเป็นใน VIP นะครับ VIP วันนี้ให้ไป1กับ9เนาะเมื่อวานนี้0800เนาะ เบิ้ลออกไป2หวยเลยเนาะแต่ก็นั่นแหละนะครับก็ไปเข้าในนอยรวมนะครับวันนี้ก็จะไปในที่ใน18 12 13 17 14แล้วก็10นะครับหรือใครชอบในที่ในเด่น1นี่ก็อาจจะจับไปซื้อไว้นะครับแค่ใน6ชุดนี้ก็ได้เนาะสำหรับในที่ในเด่น1นะครับหรือจะเป็นในที่ใน9นะครับที่จะมาก็จะเป็นในที่ใน94 95 96 98เนาะแล้วก็93ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในที่ใน90นะครับในชุดในเด่น1และก็ในเด่น9นะสลับในที่ใน VIP นะขอให้มาขอให้นะครับออกแล้วกันเนาะสลับในที่ใน VIP นะครับเนาะขอให้แตก3นอยแล้วกันวันนี้นะครับส่วน3ตัวนี้ก็จะเป็นในที่ใน7 7 9 5 2 1 3เนาะแล้วก็5 9 8นะครับ ก็3ตัวนี้ก็ลองติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นแล้วกันเนาะก็ไม่แน่เด้อนะครับวันนี้ก็อาจจะถูกนะครับ3ตัวก็เป็นได้นะครับเนาะนี่แหละนะสำหรับในแนวทางนะครับทั้งหมดของในวันนี้เนาะสำหรับในทั้ง3นอยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็ฮานอยปกติเนาะแล้วก็ VIP นะครับหรืออาจจะเป็นในที่นอยรวมเนาะวันนี้อาจจะมาอีกก็ได้นะครับสำหรับในนอยรวมก็ลงให้อยู่ในคลิปนี้แหละนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยแล้วกันเนาะใครที่นะครับผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้ถูกหวยเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับสำหรับในหวยนะครับฮานอยของวันอังคารที่21นะครับ21เนาะวันนี้21พฤษภาคม เนาะ67นะครับเนาะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ